ต้มหน่อไม้ไว้แกงกับเพื่อนๆ แล้วรอให้น้ำแห้งแล้วคั่ว ในครกเราก็จะมี ครกหินเนาะ พริกแห้งแล้วก็พริกสด หอม กระชายจ้ะ แค่นี้เลย แต่ละคนตำไม่เหมือนกันทำไม่เหมือนกัน แต่ละบ้านแต่ละหลังเราใส่แค่นี้เด้อจ้ะ แกงหน่อไม้ของเราก็สิมีนี่จ้า ใบแมงลักแล้วก็เห็ดออรินจิดิ เราก็จะใส่เห็ดนะจ้า แต่ละบ้านแต่ละหลังก็แกงบ่คือกันเนาะ แล้วแต่ว่าผู้ใดสิใส่หยังเนาะ บางคนเพิ่นก็ใส่ เห็ดขอนเห็ดอะหยังก็ได้เห็ดหูหนูเห็ดหยังหรือ เพิ่นแกงเปอะเพิ่นก็สิมี หลายอย่าง มีถั่ว มี เขาเรียกว่าอะไรกระเจียวบ่แล้วก็ใส่ข้าวเบือใส่หยังเนาะ สูตรของเฮาบ่ใส่ข้าวเบือเด้อจ้ะ ไม่ชอบข้าวเบือนะคะ บ้านหลังนี้เฮากะจิ ต้มแค่เนี้ยค่ะ อันนี้คือเราต้มเสร็จแล้วนี่เราจะใส่กระทะนะเราไม่ใส่หม้อนะคะทุกคน อันนี้เราใส่ลูกโดดแล้วก็ใส่ตะไคร้ลงไปแล้วก็ต้มน้ำยานางเนาะ เดี๋ยวอีตำพริก แกงหน่อไม้ตำพริกใส่แล้วนะทุกคน แล้วก็ใส่นี่ไง น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าเป็นขวดเลยจ้ะ ก็จะเป็นเห็ดนะคะทุกคน นี่จ้ะ แกงหน่อไม้เขาก็ใส่ลูกโดดน้ำจากน้อย เผ็ดสะใจเลยครับ ทั้งพริกแห้งทั้งพริกสด ทั้งกระชายเนาะ รอชิมเด้อ โอ้ยอายใส่ แล้วก็ใส่นี่เลย ใส่แมงลัก ใส่บะอีตู้ลาว ใส่แมงลักนี่แหละ ปิดฝาเด้ปะเนี่ย ปิดฝาไว้ จากน้อยก็สิสุกดอก ใส่ชะอมทุกคน สุดท้ายท้ายสุดแล้ว แซ่บน้ำกัน แกงหน่อไม้ แซ่บไปแซ่บมันเนาะ อันนี้ไม่ชอบน้ำเหนียวนะ ชอบน้ำธรรมดานะคะนี่ ไม่เอาน้ำเหนียว อันนี้น้ำยานาง ใส่เห็ดออรินจิ ใส่มะเขือพวงนิดหน่อย